สวัสดีนะครับเพื่อนช่างทุกท่าน วันนี้เรามาอยู่กันในซีรีส์ของ ของมันต้องมี EP 1 นะครับ ซึ่งวันนี้ของมันต้องมี EP 1 ก็คือ ตัวเลื่อยตัดเหล็ก bandsaw นะครับ ก็คือเลื่อยสายพานของ dewalt ตัวนี้เป็นรุ่น 18 โวลต์นะครับ ซึ่งชื่อรุ่นของมันก็คือ DCS 374 นะครับ ความเร็วรอบสูงสุดก็คือ 150 เมตรต่อนาทีนะครับ ซึ่งใบเลื่อยสายพานตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับเครื่องนะครับ แต่แบตเตอรี่ตัวนี้ซื้อแยกนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น DCS 374N นะครับ ตัว N นี่คือไม่มีแบตเตอรี่มาให้นะครับ เรามาดู body กันนะครับ ตัว body สีบรอนซ์ตัวนี้ก็จะเป็น น่าจะเป็นเหล็กหล่อนะครับ และตัวที่เห็นสีเหลืองๆนี่คือพลาสติกที่แข็งนะครับ ส่วนดำๆนี่ก็จะเป็นยาง ไว้สำหรับจับกันลื่นนะครับ และตัวนี้ก็จะเป็นตะขอเกี่ยว ไว้สำหรับเกี่ยว เวลาเราขึ้นไปทำงานที่สูงๆนะครับ ตัวนี้ก็คือมือจับ ซึ่งตัวนี้สามารถปรับระยะตามความถนัดของเพื่อนๆได้เลยนะครับ โดยการคลายตัวล็อกตัวนี้นะครับ นี่ครับ ตัวนี้เลือกตามความถนัดของเพื่อนๆได้เลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวปรับรอบของใบเลื่อยนะครับ ซึ่งจะมีทั้งหมดอยู่ 5 ระดับนะครับ ซึ่งแต่ละช่วงของระดับมันนะครับ ก็จะมีเป็นการปรับละเอียดอีกทีหนึ่งครับ ซึ่งจะมีอยู่6 สเต็ปนะครับ แต่ละช่วงของเบอร์นะครับ ซึ่งตัวนี้ดีมากเลยนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้การปรับได้ละเอียดมากขึ้นนะครับ ส่วนไกตัวนี้ก็จะเป็นแบบกดแรงก็เครื่องก็จะหมุนเร็วนะครับ ตามรอบที่เราปรับไว้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวล็อกไกนะครับ ทางขวาก็จะเป็นการปลดล็อกนะครับ ส่วนทางซ้ายก็จะเป็นการล็อกนี่นะครับ ไม่สามารถกดได้นะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นการ ตึงใบนะครับ นี่ครับเพื่อนๆลูกศรชี้ขึ้นตัวนี้ก็คือการล็อกก็คือ ล็อกใบให้ตึงนะครับ ส่วนถ้าเราจะ เปลี่ยนใบก็คือ กดลงมานี้ครับก็จะเป็นการปลดล็อกเพื่อเปลี่ยนใบนะครับ ซึ่งตัวนี้สเต็ปนี้ยังเปลี่ยนใบไม่ได้นะครับ เพื่อนๆต้องดันให้สุดเลยนะครับ นี่ครับเพื่อนๆ ประมาณนี้ก็จะเปลี่ยนใบได้นะครับ ส่วนตัวชนเวลาตัดนะครับตัวนี้ครับ เขาก็จะมี ประแจ L มาให้อยู่ตรง ที่ตึงใบตัวนี้นะครับ เพื่อนๆก็สามารถคลาย น็อตตัวนี้ได้เลยนะครับ นี่ครับเพื่อนๆ เพื่อนๆคลายล็อกสกรูตัวนี้2ตัวนะครับ ตัวนี้ก็สามารถยืด ดึงออกมาได้แบบนี้ครับประมาณนี้นะครับ ซึ่งมันจะไม่ชนใบตัวนี้นะครับ เพราะว่าเขาจะมี ตัวกัน ล็อกตัวนี้ไว้อยู่นะครับ เพื่อไม่ให้การ ชนใบครับ ตัวนี้ถ้าจะยืดสุดก็คือ ยืดตามความหนาของเหล็กนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาวัด ระยะที่มันตัดได้กันนะครับ ซึ่งตัวนี้หน้ากว้างที่จะตัดได้ก็คือประมาณ 5 นิ้ว นิดๆนะครับ หรือถ้าเป็นเซนก็ประมาณ 13 เซน ส่วน ระยะลึก ก็อยู่ที่ประมาณ อันนี้เกือบ 5 นิ้ว 4 นิ้วเกือบ 5 นิ้วครับ ถ้าเป็นเซนก็ประมาณ 12 เซน ที่สามารถตัดลึกได้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองตัดกันดูนะครับว่า จะสมกับที่เขาบอกกันว่ารุ่นนี้ ตัดเหล็กเหมือนตัดเค้กหรือเปล่านะครับ ไปดูกันเลยครับ เดี๋ยวผมจะมาลองตัด เหล็กกล่อง 1 นิ้ว ตัวนี้หนา 1.2 ให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าจะตัดง่ายเหมือนตัดเค้กหรือเปล่านะครับ ตัวนี้ขอปรับรอบไปที่ เบอร์ 1 นะครับ ตัดกันเลยครับ นี่นะครับเพื่อนๆ ตัดเหล็กเหมือนตัดเค้ก สมกับคำล่ำลือครับ ตัวนี้ของมันต้องมี EP 1นะครับ จัดไปครับเพื่อนๆ ไม่มีเสียดายแน่นอนครับ ตัวนี้ คุ้มค่าแน่นอน ของมันต้องมี EP 1ก็จบไปแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นเลื่อย bandsaw เลื่อยสายพานนะครับ เป็นรุ่น DCS 374 ของ dewalt ตัวนี้ผมลืมบอกเพื่อนๆไปนะครับ ก็คือมอเตอร์ก็เป็น มอเตอร์ brushless นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ครับไร้แปรงถ่านแล้วนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็จบเพียงแค่เท่านี้นะครับ ก่อนจากก็อย่าลืมกดติดตาม ช่องของเราไว้นะครับ เดี๋ยวจะมาดูซีรีส์ต่อไปนะครับ ว่าของมันต้องมี EP 2นั่นคือตัวไหนนะครับ สวัสดีครับ